สวัสดีค่ะหมอแดงแพทย์แผนไทยค่ะ วันนี้อยากจะมาแบ่งปันนะคะ ต้องบอกว่าหลังๆ ได้คุยกับเคสผู้หญิงเยอะมากนะคะ เคสแบบประจำเดือนแห้ง ประจำเดือนไม่มาประจำเดือนร้างทำให้มีอาการต่างๆ ซึ่งแดงสรุปมานะว่าหลักๆ แล้วเนี่ยมันมาจาก 5 สาเหตุนี้ค่ะ เดี๋ยวใครที่อาจจะไม่ได้คุยกับแดงก็ตามนะ ลองนำไปสังเกตตัวเองดูเผื่อจะนำไปปรับได้นะคะ เพราะว่าเรื่องพวกนี้ถ้าเรารู้สาเหตุแล้วเราปรับแดงจะบอกด้วยว่ามี 5 วิธีเหมือนกันในการปรับเนี่ยเราค่อยๆ ปรับค่ะ 3-4 เดือนเดี๋ยวมันจะค่อยๆชุ่มค่อย ๆ มาขึ้นเองเนาะอันแรกเดี๋ยวให้สังเกตตัวเองก่อน คือคนที่โลหิตฤดูร้างเนี่ยมันจะแบ่งเป็น 2 กลุ่มหลักๆเลยนะคะ คือไม่ร้อนก็เย็นไปเลยนะ ร้อนก็คือจะออกแนวแบบเป็นฝ้านะคะ ผิวจะออกคล้ำๆมีกำเดา มีความร้อน มีความแห้ง ระบบน้ำหลายๆส่วนมีความแห้งเนาะผิวแห้งกับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือเย็นไปเลยค่ะ ก็คือมีอาการท้องอืดท้องป่องเฉยๆวิงเวียนไม่สดชื่นพวกเนี้ยเพราะฉะนั้นประจำเดือนร้างเนี่ยมันสามารถเป็นได้ทั้งร้อนไปเลย ไม่ก็เย็นไปเลย คือมันไม่ปกติ แต่มันจะไปทางไหนเท่านั้นเองเนาะคราวนี้หลักๆที่แดงคุยเนี่ยอยู่ 5 สาเหตุค่ะ 1 เลยนะคะ การกินมันไม่ปกติมานานละนะคะ หลายๆคนที่แดงคุยเนี่ยมักจะเริ่มมาจาก ดูแลเรื่องอาหารก่อน จะลดอยากลดความอ้วนก็ตาม อยาก healthy ดูแลสุขภาพก็ตาม อยาก firm ขึ้นก็ตามนะคะ มันจะมีเรื่องอาหารมาก่อนเลยแล้วทำให้เขากินไม่หลากหลาย กินไม่ครบหมู่ ตรงเนี้ยมันทำให้สร้างเลือดไม่ได้ค่ะ คือเลือดเนี่ยมันมาจากอะไร มันก็มาจากสิ่งที่เรากินเข้าไป คราวนี้เรากินแบบจำกัดอะแล้วส่วนใหญ่อาหารคลีนต่างๆเนี่ยมันจะไม่ได้ค่อยได้ปรุงสดใหม่ค่ะ แล้วมันก็จะออกจืดๆ ซึ่งมันไม่มีความอุ่น คือเลือดเนี่ยมันต้องการ2อย่าง มันต้องการสารอาหารเนาะในการสร้างเนาะกับอีกอันนึงคือความอุ่นให้มันเอิบอาบให้มันชุ่มแช่ คราวนี้พวกอาหารกลุ่มพวกนี้ค่ะ อาหารผงชงเอยอาหารที่ตัดหมวดหมู่ใดๆออกไป คือไม่ได้อาหารปกติอ่ะมันไม่มีตรงนี้ แล้วกินนานๆกระทบแน่นอน แรกๆนะคะ มันจะแห้งๆก่อนมาน้อยลงก่อน หลังๆเนี่ยมันจะเริ่มแห้งแล้วหายไปเลยอ่ะอันนี้อันแรก2นะคะออกกำลังกายหนักเกินไปค่ะ คือมันมาคู่กัน คืออยาก fit and firm ไงก็ออกใหญ่เลยนะคะ ระบบเผาผลาญเนี่ยมันพังได้ อะไรก็แล้วแต่มันดีนะ แต่ถ้ามันเกินไปอ่ะมันมักจะส่งผลไม่ดีเสมอค่ะ ข้อ3นะคะ เท่าที่ถามเลยจะมีการกินฮอร์โมนค่ะ คือแน่นอนแหละ เวลาที่ผู้หญิงเราประจำเดือนไม่มาเนอะคนแรกที่ไปหาคือใครคะ ก็คือคุณหมอที่โรงพยาบาลเนอะซึ่งคำแนะนำโดยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะคือฮอร์โมน ซึ่งว่าไม่ได้ว่าไม่ดีนะคะ เพียงแต่ว่าหลายๆคนเนี่ยกินโดยที่เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันไม่มาเนี่ยเพราะอะไร แล้วพอกินฮอร์โมนเนี่ยมันก็เป็นเหมือนตัวที่ไปบังคับอะค่ะว่าตามรอบมันต้องมา แต่ถ้าเกิดว่าต้นเหตุไม่ได้ปรับอะ หลังๆนะคะ กินฮอร์โมนก็เริ่มจะไม่มาแล้วนะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้นะ เราจะกินเราก็กินได้แหละ แต่เราต้องรู้สังเกตตัวเองเราปรับต้นเหตุไปด้วยเวลาที่เราหยุดฮอร์โมนหยุดไอตัวแทรกแซงเนี้ยไปอะร่างกายเรามันจะได้กลับมาทำงานปกติได้ ข้อ4นะคะแน่นอนมันประจำเดือนก็ระบบฮอร์โมนละค่ะโดยส่วนใหญ่ที่แดงคุยเนี่ยจะใช้ชีวิตไม่ค่อยสอดคล้องกับนาฬิกาชีวภาพ คือไม่ได้กินในเวลาที่ควรกิน ไม่ได้นอนในเวลาที่ควรนอน ไม่ได้ทำงานในเวลาที่ควรทำคือทำงานควรจะเลิกแล้วก็ลากงานมาทำต่อ หรือไม่ได้ขับถ่ายในเวลาที่ควรถ่ายอย่างเงี้ยค่ะคือมันสับสนงุนงงไปหมดส่งผลกับระบบฮอร์โมนเหมือนกัน แล้วก็กระทบกับประจำเดือนแน่นอน กับสุดท้ายก็คือเรื่องของอารมณ์นะคะ อย่างที่พูดไปในหลาย ๆ คลิปเนี่ยแดงจะแทรกเรื่องนี้ไปตลอด เพราะว่ามันเป็นองค์รวมอะมันส่งผลถึงกันเราอารมณ์ยังไง ในบางช่วงเราเครียด เรามีความคุ้นคิดสะสม มันก็ทำให้เราประจำเดือนแห้งได้นะคะ เพราะฉะนั้นหลัก ๆ เนี่ยเป็น 5 สาเหตุที่แดงคุยมาแล้วก็จับประเด็นได้ว่า เออเราลองนำไปสังเกตตัวเองดู มันมีสถิติในการพูดคุยมาแล้วว่ามันมาจากเหตุเหล่านี้แหละนะคะ คราวนี้เราจะปรับยังไงได้บ้างเนี่ยก็มี 5 วิธีมาฝากเนาะหนึ่งเลยค่ะ ให้โฟกัสเรื่องการกินก่อนนะคะ ลองกินอาหารที่เพิ่มความอุ่น อย่างที่แดงบอกค่ะว่าเลือดมันต้องการอะไร เลือดต้องการสารอาหาร เรากลับมากินอาหารที่ เหมือนแม่ทำอะค่ะพูดง่ายๆ อาหารตามฤดูกาลอาหารแบบน้ำพริกอะไรของเราเนี่ยกินแบบนี้เลย มันมีรสชาติที่กลมกล่อมอยู่แล้วในตำรับอาหารไทยๆของเรา แล้วก็เหมาะกับสภาพอากาศที่เราอยู่ กินอาหารให้หลากหลายครบ5หมู่แล้วก่อนมื้อนะคะ คืออย่างแรกอะก็ให้กินอะไรที่มันอุ่นๆนะคะ คือเราจะกินของเย็นเนี่ยมันไม่มีใครว่านะ จะกินน้ำเย็นอะไรคือบ้านเราเป็นเมืองร้อนเนอะแต่ว่าในมื้ออาหารนะคะ ขอให้เริ่มต้นที่น้ำแกงอะไรที่มันอุ่นๆ มันช่วยทำให้ร่างกายระบบย่อยของเราเนี่ยมันย่อยได้ดีขึ้นนะคะ แล้วอาหารที่เรากินเติมไปให้ครบอาหารปรุงสดใหม่อาหารที่ได้พลังธรรมชาติ อาหารที่ผ่านการแปรรูปน้อย เหล่านี้แหละพอเรากินไปเรื่อยๆเนี่ยเลือดใหม่ของเราจะเริ่มสร้างได้ดีขึ้นค่ะ แล้วก็อย่าลืมดื่มน้ำให้เพียงพอด้วยนะคะ เพราะว่า 3 ใน 4 ของร่างกายก็คือน้ำนั่นเองเนาะ2ค่ะออกกำลังกายให้พอเหมาะ คือออกกำลังกายดีอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าอะไรที่มากเกินไปไม่ดี เพราะฉะนั้นเน้นว่าสม่ำเสมอ พอเหมาะสม่ำเสมอ อันนี้แหละจะเหมือนเป็นเหมือนยันกันตายเลยอะคือสม่ำเสมอเนี่ยคือดีที่สุดนะคะ แล้วมันจะดีกับเรื่องของระบบไหลเวียนด้วย ข้อ 3 นะคะ ลองค่อยๆ ตัดตัวช่วยออกไปค่ะ สมมติว่าเรากินฮอร์โมนอยู่เนี่ยกินมาหลายปีแล้ว ลองค่อยๆ ปรับที่แดงบอกเนี่ยไปเรื่อยๆ สัก 2-3 เดือน แล้วอาจจะลองปรึกษาคุณหมอว่าถอยฮอร์โมนดู เราลองพึ่งตัวเองให้สุดก่อน อาหารก็เหมือนกัน อาหารเสริมพวกนี้ค่ะ เราลองกินอาหารด้วยตัวเราเองก่อน อาหารปรุงสดใหม่ก่อน เราลดการพึ่งตัวช่วยลง แล้วร่างกายเราอ่ะมันจะค่อยๆ กลับมาทำงานตามอัตโนมัติได้ดีขึ้นเอง ข้อ 4 นะคะ พยายามปรับนาฬิกาชีวิตของเราให้ตรงกับธรรมชาตินะคะ เข้านอนก่อน4 ทุ่มนะคะ แล้วก็ตื่นตามแสงอาทิตย์เลยช่วงนี้หน้าร้อนเนาะเช้าไวอ่ะพูดง่ายๆเราก็ลองตื่นดูค่ะ แล้วก็เริ่มมาทำกิจวัตรทำงานทำการช่วงที่ตกโพลเพลแล้วพบค่ำแล้ว เราก็กินแต่น้อย แล้วก็เข้านอนให้เร็วขึ้นเนี่ยแบบเนี้ยมันจะเป็นการค่อยๆ reset ระบบฮอร์โมนในร่างกายของเราค่ะ สุดท้ายก็คือเรื่องของอารมณ์นะคะ เราเศร้าไปเราเครียดไปก็ไม่มีประโยชน์ ยิ่งจะทำให้ระบบฮอร์โมนของเรามันยิ่งแย่ไปกันใหญ่ประจำเดือนก็ยิ่งกลุ้มก็ยิ่งไม่มานะคะ ลองปล่อยๆมันดูค่ะ แล้วกลับมาทำกิจวัตรของเราให้ดีค่อยๆ สร้างเนาะพอเราค่อยๆทำไปเรื่อยๆแบบนี้ 3-4 เดือนนะคะ พอไฟมาลมจะมีค่ะ ไฟสมดุล ลมจะสมดุลแล้วมันจะทำให้น้ำระบบน้ำของเราเนี่ยมันชุ่มอีกครั้ง มันเคลื่อนไหวได้ดีอีกครั้ง แล้วก็ประจำเดือนเราก็จะมาได้ดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ ลองนำไปปรับใช้ทำกันดูค่ะ แล้วเดี๋ยวครั้งต่อไปก็กลับมาพบกับแดงได้ใหม่นะคะหมอแดงแพทย์แผนไทยลาไปก่อน สวัสดีค่ะ